สวัสดีครับพบกับผมนะครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับเรามี mix สวยจัดครับ Mackie ตัวนี้หายากมากๆเลยนะครับ เป็น Mackie รุ่น 1642 VLZ Pro นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะไม่มีเอฟเฟกมานะครับ มีไมค์ mono ทั้งหมดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไมค์ mono นะครับ สเตอริโอเริ่มตั้งแต่ช่องที่9/10 11 12 13 14 15 16 โอ้โห เยอะมากๆนะครับสำหรับคนชอบช่องเยอะๆ แล้วก็เป็น Mackie ด้วยนะครับ เราไปดู body โดยรวมนะครับ สวยระดับ 99.99% เลยนะครับ สวยมากๆ ทุกมุมทุกตำแหน่งนี่โอ้โห ผมบอกได้คำเดียวว่าสวยปุ่มขาวจั๊วเลยนะครับนี่ หาได้ยากมากมากนะครับ ตัวนี้สำหรับใครที่ชอบ Mackie อยู่แล้วนะครับ และชอบช่องเยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ไปดูด้านบนกันต่อ ด้านบนนะครับก็จะมี trim ก็คือ gain แล้วก็มี low cut ให้นะครับไมค์และตรงนี้จะเป็น aux 4 aux 1 2 3 4 aux เยอะมากๆครับ ใช้กันมันเลยแหละครับ aux เยอะขนาดนี้ EQ นะครับ 4 เม็ด แล้วก็โยนกรุ๊ปครับ นี่ โอ้โห กริป ตำแหน่งตรงนี้ก็ Control Effect ครับ Control Aux ต่างๆ มี Control Room ด้วยนะครับ ตรงนี้ สวยไหมครับ ปุ่มขาวจั๊วเลยนะครับ ไปดูด้านหลังกันครับ นี่ ด้านหลังมีอะไรให้ใช้กันนะครับ โอ้โห เครื่องสวยมากๆครับ Mackie นะครับ ตัวนี้เสียงสดจริงๆนะครับ ไฟเราแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น 220 โวลต์นะครับ Aux send ครับ 4 ชุดนะครับ Direct Out ได้ด้วยนะครับ Aux Return 4 ชุดครับ โอ้ Aux Return เยอะมากๆสำหรับใครชอบต่อเอฟเฟกเยอะๆ รุ่นนี้ครอบคลุมเลยนะครับ CR out Monitor นะครับ Main out Main out นะครับ ตัวนี้ครบครันเลยทีเดียวนะครับ เครื่องแท้แน่นอน กริปครับ อยากให้ได้เอาไปใช้กันจริงๆ ตัวนี้หายากมากเพราะปกติจะมีแค่ 1202 14 เอ้ย1402 อะไรพวกเนี้ย แต่ 1642 VLZ เนี่ยหายากมากๆครับตัวนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ โทร 082-329-2891 นะครับ1 Sound Pro Music นครปฐมนะครับ รับรองสวยถูกใจแน่นอน 99.99 กันเลยนะครับ สวยมากๆครับ ขอบคุณครับ